Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันสุดท้ายมาอยู่กันที่หาดรูซามิแลนี่ก็น่าประทับใจเหมือนกันนะ
เชื่อไหมนนท์ไม่มีวันไหนของทริปนี้ที่แนทจะไม่ประทับใจเลยนะ
แต่จะว่าไปอ่ะจบทริปขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดอะไรกับพี่เต้ยเขาบ้างปะเนี่ย
<laughs> จะบ้าเหรอนนท์ของแบบนี้มันเชียร์กันได้ที่ไหน คนเราจะรักกันชอบกันน่ะ มันอยู่ที่ความเข้าใจ
อุตส่าห์เชียร์มาตลอดเลยนะเนี่ยเราเองก็เห็นว่าเอ้ย น่ารักดีเล่นกันแล้วมันดูสมกันดีก็เลยจิ้นอ่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ไหมเอาไว้วันหลังน่าจะจิ้นนนท์กับพี่เต้ยบ้างดีไหม
โอ้โหไม่เอาอ่ะเสี่ยวแย่เลยสงสารพี่เต้ยเขาน่ะ เนี่ยแต่ว่า วิวขนาดนี้มันสวยกำลังดีนะเนี่ยถ่ายรูปไปฝากพี่เต้ยดีกว่า
ดีเหมือนกัน อยู่ที่นู่นเราคงไม่มีโอกาสได้เจอพี่เต้ยแล้วแหละ
ใช่
คงจะติดงานเนาะ
โอ้โห บอกตรงเลยนะเราอยู่ที่นู่นนะยังหาตัวเจอยากเลยนะ พี่เต้ยเนี่ยยุ่งตลอดเลยอ่ะ ถ่ายนี้ด้วยส่งง่ายๆ โอเค เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วนะนนท์ว่าเดี๋ยวนนท์ไปเอากีตาร์ดีกว่า
โอเค
น่าจะ work น่าจะได้สักเพลงนึงอ่ะดีเลยอ่ะ
มาได้ไงคะ
ก็พี่รีบบินมาดูพระอาทิตย์ตกครั้งสุดท้ายในทริปนี้ของพวกเราด้วยกันไง
บอกเลยถ้าพี่เขาไม่รักจริงพี่เขาไม่มาหาหรอกนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาน้ำตาคอ เอาไว้
ยุ่งมาเลย
การเดินทางครั้งนี้ นอกจากจะได้เรียนรู้อะไรมากมาย ฉันยังได้มิตรภาพของเพื่อนและพี่ ที่มีความหมายกับฉันมาก วันเวลาที่ผ่านมาตลอดทริป บอกให้รู้ว่า แม้เวลาของการเดินทางท่องเที่ยวของเรานั้น อาจจะมีเวลาสิ้นสุดลง แต่การเดินทางของมิตรภาพของเรานั้น ยังคงเดินทางต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้นแน่นอน
ว่าแต่พี่อายเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนก่อน พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสานเลยอะ
เดี๋ยวพี่อาสาเป็นคนขับรถให้ดูแผนที่แล้วก็บอกพี่ว่าไปทางไหนพี่จะขับอย่างเดียวไข่มุกมีหน้าที่ร้องเพลงให้พี่ฟัง
โอเค แล้วหนูอ่ะ
หลับไปเฉยๆก็พอไม่ต้องมีหน้าที่อะไร
คุณผู้ชมครับ การเดินทางของพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้จบลงแล้วสำหรับทริปท่องเที่ยว ปักษ์ใต้ ปักหมุด หยุดเวลา เราลองไปชมเบื้องหลังการถ่ายทำกันบ้างครับ
โอ้ ช่วงนี้เดี๋ยวผมฟิตร่างกายขึ้นมาเอาแบบว่าเดินเข้าไปในหาดให้สาวๆกรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยเหรอทำไมกรี๊ดอ่ะ
เหยียบเท้า ไข่คุณเต้ยขาวนะครับเนี่ย
ทำความสะอาดอย่างดีครับ
อ๋อครับผมเยี่ยมมาเลยครับเยี่ยมมาเลยครับ
อย่าเอาไข่ผมไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับจับสักทีก็ได้อุ้ยไข่คุณเต้ยนิ่มครับเนี่ย
นี่มันที่ไข่ต้ม
อ๋อไข่ใช่ไข่ต้มของคุณเต้ยนิ่มนะครับผม
Action
Every night I miss you I see you and feel พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
cut 7 take 1ผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวเงินตัวไม่ตัวนำโชคของที่บ้านเลยรับรองพวกเรามากับดวงแน่นอน
มากับตัวเงินตัวทองเอ้ย
ไม่ตัวนำโชค
ตัวนำโชค
มันต้องเติร์ด
การท่องเที่ยวมันมีหลายรูปแบบ
อ่ะฮะยังไง
การท่องเที่ยวที่เราท่องเที่ยวอย่างนี้มันเป็นการท่องเที่ยวแบบเกษตร
อ๋อ
เรา
เป็นไรไหมเสื้อ
ไม่รู้
สวยอ่ะ
สุราษฎร์เนี่ยเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองผมเลยก็ได้นะเดี๋ยวท่องคำขวัญให้ฟังโอ้ผมแม่นผมแม่นอย่าหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
มาถึงก็หอยใหญ่เลยเหรอ ไม่ใช่คำขวัญเขาว่าเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ตรงไหนผมอ่านผิดเล่มอ่ะซื้อตอนลดราคา 10% ไงมันเลยแบบอ่านไม่เต็มหน้ามั้ง
โอ้ยนี่ความยาวก็ยาวมากๆเลยสิคะ
ยาวมากครับ
ถ้าเป็นพี่เต้ยคงจมน้ำเลยตรงนั้นแล้ววะ
คืออะไรนะ
มันหล่นลงมาแล้ว แล้วก็สี
ดูนี่ทรายตรงนี้เนี่ยแล้วได้ว่านุ่มมากเลยดูดิ สุดยอดน้ำเลยเนี่ย มาเร็ว
นอน
มาเร็ว
นอน
แนทไม่เอาแล้วแนท
นนรู้ได้ยังไงอ่ะว่าพี่
ตุ้ยใช่ไหมไม่ใช่พี่เต้ยต่างหาก
โอเค
นี่ไงเห็นป่ะข้อมูลเนี่ยส่งมาเต็มเลย
พี่เต้ยน่ารักจัง
ยังไม่ทันถามเลยว่ายิ้ม
อ๋อเหรอ
จะเป็นลม
อีกที
ยิ้มนะ
เอาผมพูดจะเป็นลมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ยิ้มอีกแล้วยิ้มอะไร
โอ้โหมึงจะถือหมดติดมือมาเฉยเลย
เราทุกคนก็จะช่วยกันโปรโมทนนด้วยนนด้วย
นนลงด้วยตอนนี้ follower IG นั้นก็เข้า3ละ
3 ล้าน
3 คน
โอเค
ล่าสุดเพิ่ง unfollow ไปครึ่งคนด้วย พอดีอยากรู้เลยว่าที่เนี่ยตำมะลึง
ตำมะลัง
ครับตำมะลัง หิวหิวหิว เจ้านี้มีผักบุ้งไฟแดงด้วยนะอาหารใต้เนี่ยทุกอย่างอร่อยแต่ที่นี่เดือนหนึ่งขาย2 วันเอง
ทำไมอ่ะ
ที่เหลือปรับปรุงร้านไฟไหม้
โอ้อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
แต่กับข้าวที่นี่ผู้ว่าโทรมาสั่งจริงนะผู้ว่า
สั่งปิด
กินข้าวดีกว่ากินข้าวไป
สวัสดีครับ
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 ครับสวัสดีครับผมต้องไปผู้ยีต้อนรับครับเชิญครับเชิญครับ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวพูดอะไรเขาพูดอะไรนะ
ไม่ทันเหมือนกัน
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 สวัสดีครับ
ยังรอ action ก่อนพี่
เอายังแค่ก่อน
เดี๋ยวฮะ พระอะไรไม่ใส่จีวร
พระราม 9
บ้าพระราม 2พระอะไรไม่ใส่จีวร
พระราม 2
พระราม 3อะไรเอ่ย เข้าก็ร้องออกก็ร้องข้างในมีน้ำ
สายฉีดตูด
มันเข้าได้ตรงไหนมันออกได้ตรงไหนพี่ร้านสะดวกซื้อต่างหากน้องนุ่งก็ไม่ช่วยโอ้
ถ้าน้องไม่นุ่งพี่จะช่วย
เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเนี่ยเรา
พายเรือขยักขยเย
ไม่ใช่พายเรือขยัก
ไม่ใช่พายเรือคายัดโอเคนี่เล่นมุกไวพจน์กันปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
ยอดลอยอยู่ตรงนั้นน่ะ
นนท์ซาไกอ่ะเขาอยู่ในป่าตรงนู้น
ตรงนู้นนะถูกแล้ว ใช่ตรงนู้นถูกแล้ว
มันถูกแล้ว
เฮ้ยอะไรเป็นไร ตรงนู้น
พอเถอะ บ๊ายบาย
เจอกันนะ ปลอดภัยครับพี่
เกินไป
สู้ๆนะ ใช่อะไรนมใหญ่กว่าผู้หญิงไง
ฟังพี่เคยโม้
อากาศเย็น
ล้มจริงเมื่อกี้นี้
ยกตัวนี้ไปเทียบกับนนท์ยกไป ยกไป
จับเลย
ยกเลย ยกไปเลยมันไม่เจ็บ
นี่ดีกว่าเน็ตลองเลยเพื่อน รับรองถูกใจ
กบภูเขา
ใช่ขากบด้วย ขากบด้วย เอาเลยเอาเลย เฮ้ยต้องหยิบทั้งขาขึ้นมากัด
ทำไมอ่ะ
มันแน่นไง จริงๆต้องหยิบทั้งขาขึ้นมากัด
หนูไม่กินกบภูเขาค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกินเป็นเพื่อน
หนูไม่กินค่ะตัดกันนั้นให้หนูได้ไหมคะ หนูขอแลกหนูไม่กินกบอ่ะ
หาคืนที่คลื่นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว
แหมทริปเนี้ยสนุกกันทั้งแก๊งเลยครับ สัปดาห์หน้า Journey The Series พบกับอีสานแซบหนัวเป็นซีซั่น2 นะครับ
แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
ททท เปิดตัวรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หรือ Thailand Tourism Awards ซึ่งจัดต่อเนื่องทุก 2 ปี มีรางวัลกินรี เป็นสัญลักษณ์รางวัลอันทรงคุณค่า ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 11 โดยงานแถลงข่าวรางวัลนี้ มีนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการททท เป็นประธาน มีวัตถุประสงค์เพื่อรับรองคุณภาพสินค้า และบริการของการท่องเที่ยวไทยสู่ระดับสากล รวมทั้งส่งเสริมด้านการตลาด และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยว ประเภทรายการนำเที่ยว ประเภทที่พักนักท่องเที่ยว ประเภทแหล่งท่องเที่ยว ประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ส่วนพิธีมอบรางวัลกินรี จะมีขึ้นในเดือนกันยายนปี 2560 สำหรับผู้สนใจสามารถส่งใบสมัครได้ด้วยตนเอง หรือส่งทางไปรษณีย์ได้ที่กองเผยแพร่ความรู้ด้านการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ โทร 02 250 5500 ต่อ 4471 ถึง 4474 หรือที่สำนักงานทททส่วนภูมิภาคทุกแห่ง และศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวของททท ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey The Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View โดย AIS 4G Advance รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino 125 ทุกสัปดาห์ จบซีซั่นลุ้นรถยนต์ Toyota Yaris ร่วมสนุกง่ายๆ ตอบคำถามกับทางรายการ Journey The Series คำถามประจำสัปดาห์นี้ จังหวัดยะลา มีการแข่งขันนกพันธุ์ใดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก พิมพ์ J1 นกแก้วนกขุนทอง พิมพ์ J2 นกเขาชวาเสียง นกกรงหัวจุก ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey The Series และเว็บไซต์ www.journeytheseries.com
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวัน